ครับครับครับสวัสดีครับวันนี้เรามาดูศูนย์การเรียนรู้ครับ หลังจากมาเจ้าฝนตกขนาดนักนะครับพี่น้องครับ นี่หัวเจื้อเห็ดโคนแบบเข้มข้นนะครับนี่ครับเห็ดโคนปวกแดงหรือเห็ดโคนปวกตาบนะครับนี่ครับ นี่เห็ดโคนดำนะครับเนาะนี่ครับ ฝนตกเยอะๆจะเริ่มออกนะครับ มี นี่ครับเห็ดโคนดำนะครับ นี่สามารถเป็นชนิดของเห็ดโคนดำดูตรงนี้นะครับ นี่กำลังออกนะครับ นี่นะครับเห็ดโคน ขอให้มีปวกนะครับท่านเอาหัวเจื้อเห็ดเขาจากศูนย์การเรียนรู้นะครับ ไปซุกรถไปลาดนะครับโอ้ขอบคุณเหรอขอบคุณเลย โอ้ย เยอะมาก เห็ดโคนดำนี่ก็หวานอยู่นะครับ ขึ้นแถวบนเลยดูขึ้นบนมันปึ๊กเลยดู ที่ใส่เจื้อเห็ดไปประมาณปีที่แล้วนะครับ นี่เริ่มออกแล้วนะครับ โอ้ขึ้นมันหมดแล้วเหรอ ขึ้นกระถางไม้นี่แม่นหมดเลย โอ้ฝนตกนี่ก็ดีแต่เนาะ ยกสลิมออกเนาะ นี่ครับ เชื้อเห็ดที่เข้มข้นครับของศูนย์การเรียนรู้เรานะครับ เห็ดโคนนะครับ ตอนนี้รอเห็ดโคนขาวออกครับพี่น้องครับเห็ดโคนดำเห็ดโคนแดงเห็ดโคนขาวทางนี้นะครับจอมปลวกครับที่เราทำไว้ยุบหมดแล้ว <laughs> เห็ดออกแก่ไปหมดนะครับหอยกินนะครับนี่ครับ โอ้เหยียบเห็ดเหยียบเห็ด โอ้ ใส่หมดนะครับเนาะ
ตรงนี้ก็ออกนะครับ
จอมปลวกครับเราก็ได้ ต้นบกกอกน้ำมีเห็ดห้าด้วยนะครับเนาะเห็ดห้าก็ออกนะครับ นี่ครับแล้วเห็ดตับเต่า นี่ครับนี่บางส่วนยังเหลืออยู่ครับที่มันยังบ่ยุบนะครับพี่น้องครับ นี่ครับเห็ดห้า นะครับ เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเท้ายานาง มองเห็นวัวสลาง ในริมริมริมบึง นี่ครับ เห็ดตับเต่า เรามีกินนะครับ ครับฝากไป เจ้าเห็ดด้วยนะครับตัวนี้ฝนมาแล้วนะครับ เห็ดโคนสูตรครูเจี๊ยบพารวยนะครับ เข้มข้น2 เท่านะครับ เห็ดโคนดำเห็ดโคนแดงเห็ดโคนขาวนะครับ ใส่รวมกันหมดนะครับพี่น้องครับ <laughs> ทำก่อนได้ก่อนครับ สวัสดีครับผม